แมนยูพ่ายคาบ้าน หรือโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะเป็นรีสอร์ทแอนด์สปา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพบกับความปราชัยอีกหนึ่งเกม หลังจากโดนคริสตัลพาเลซบุกมาทุบถึงรังโอลด์แทรฟฟอร์ด 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมา ทีมของเอริกเทนฮากเพิ่งจะเก็บชัยมา 2 เกมติด จากการเอาชนะเบิร์นลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกและทุบคริสตัลพาเลซไป 3-0 ในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ ก่อนที่จะมีคิวมาดวลกับคริสตัลพาเลซอีกครั้งในเกมลีก ก่อนเกมทีมของเอริกเทนฮากต้องพบกับปัญหานักเตะบาดเจ็บมากมาย คนที่เจ็บไปก่อนก็ยังไม่คัมแบ็กกลับมาหลายต่อหลายคน ทั้งลุคชอ ไทเรลมาลาเซีย คอบบี้ไมนู อามัดดิยาโร ส่วนอันโตนี่ก็เพิ่งจะเคลียร์ตัวเองเสร็จและยังไม่ฟิตพอ และเจดอนซานโชก็โดนคาดโทษยาวๆ และคงจะไม่ได้กลับมาค่อนข้างแน่ หนักไปกว่านั้นคือการที่ต้องมาเสียลิซันโดมาร์ติเนสที่ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้า ที่เจ้าตัวนั้นบาดเจ็บมาตั้งแต่เกมเจอเซบีย่าในยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว ที่ยังเรื้อรังไม่หายดีจนต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักยาวอย่างน้อยๆ 2-3 เดือน และยิ่งไปกว่านั้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ต้องมาเสียเซอร์จิโอ เรกิลอน แบ็กซ้ายตัวยืมที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวในตำแหน่งนี้ไปอีกจากอาการป่วยทำให้ไม่สามารถลงเล่นได้ ผลก็คือเป็นอีกเกมที่โซฟิยาน อัมราบัตมิดฟิลด์ป้ายแดงระดับติดทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลโลกมาแล้ว ต้องออกสตาร์ทด้วยการเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นอีกเกม และแม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ไม่เลวกับการวางอัมราบัตให้เป็น Invert Fullback ที่จะขยับเข้าในเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเสมอในระหว่างขึ้นเกมบุก แต่ก็ชัดเจนว่าการเล่นลักษณะนี้ไม่ใช่ของถนัดของอัมราบัตแต่อย่างใด แม้ว่าจะเล่นได้ดีในเกมคาราบาวคัพเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ก็ตาม หนักหนาสาหัสจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากในตอนนี้ ก่อนที่เกมนี้จะจบลงด้วยชัยชนะของคริสตัลพาเลซไป 1-0 ทำให้ปีศาจแดงแพ้ไปแล้วถึง 4 จาก 7 เกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ มีเพียง 9 คะแนนจาก 7 เกม เป็นการออกสตาร์ทที่สุดจะย่ำแย่ในรอบหลายต่อหลายปี แมนยูกับการเข้าทำที่ไร้จินตนาการ แม้ว่าความพ่ายแพ้เกมนี้อาจอ้างได้อีกแล้วว่า เราควรได้จุดโทษจากจังหวะโจเอลวอร์ดทำแฮนด์บอลจังหวะ ball to hand ช่วงนาทีที่ 59 ซึ่งผู้ตัดสินให้เป็นเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้น แต่ประเด็นสำคัญที่ยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้ อยู่ที่เกมรุกที่ไร้จินตนาการ ขาดคุณภาพที่ควรจะมีไปอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งโดยเฉพาะเมื่อโดนคริสตัลพาเลซได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 25 แมนยูยิ่งลำบากหนักเข้าไปใหญ่ กับการที่ต้องเผชิญกับเกมรับเต็มอัตราที่รอยฮอดสันสั่งการให้ลูกทีมตั้งกำแพง 2-3 ชั้น และลงไปออในกรอบเขตโทษกันเต็มพื้นที่ตลอดเวลา และผลก็คือแมนยูสร้างโอกาสยิงตรงกรอบในเกมนี้ได้เพียงแค่ 4 ครั้ง ขณะที่อีก 10 กว่าหนที่เหลือไม่ใช่จังหวะอันตรายอะไรเลย เมื่อบวกกับฟอร์มแย่ๆของฟาคุนโด เปเยสตี และมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็ถือว่าหนักเลย ไม่มีความอันตรายอะไรเลยจริงๆของปีกทั้งสองฝั่ง ก่อนที่อเลฮันโด กานาโชจะลงมาถึงได้เริ่มมีโอกาสจากฝั่งริมเส้น แรดฟอร์ดแย่อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรืออะไรที่ต่างจากซีซั่นก่อน เมื่อจากยอดดาวยิงตัวอันตรายที่กดไปถึง 30 ประตูในทุกรายการ และยิงไปถึง 17 ประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน มาเหลือเพียงแค่1ลูกถ้วนๆในซีซั่นนี้ ตลอดเกมที่เห็นคือมาคัส แรดฟอร์ดตะบี้ตะบันเลี้ยงครองบอลจนเล่นช้า จ่ายช้า จ่ายไม่ตรง พยายามจะฝ่ากองหลังด้วยตัวเอง ซึ่งล้มเหลวแทบทุกครั้ง และไม่มีการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างที่ควรจะเป็น แรดฟอร์ดเล่นแย่ เปเยสตีไม่เหมาะกับตัวจริง แถมรัสมุส ฮอยลุนก็ยังคงพึ่งพาไม่ได้เต็มที่ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายมาในปีแรก และอายุอานามเพิ่งจะเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ต้องใช้เวลาปรับตัวและพัฒนาตัวเองอีกสักพักหนึ่ง แถมพี่มาคัส แรดฟอร์ดก็ไม่ค่อยจ่ายบอลให้ซะด้วย น้องมันจะไปเกิดได้ยังไงกันเล่า เฮ้อ ดูเหมือนว่าปัญหาของแมนยูจะใหญ่กว่าที่คิดซะแล้วนะครับ หมดแล้วจุดเด่นอย่างเกมเหย้า ท่ามกลางความกระเสาะกระแสะในฟอร์มนอกบ้านของซีซั่นก่อน อย่างน้อยเอริกเทนฮากก็ยังสามารถสร้างจุดเด่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ อย่างผลงานเกมเหย้าที่หลังจากแพ้ไบรตันในเกมเปิดสนามแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่แพ้ใครอีกเลยตลอดทั้งซีซั่น เรียกได้ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ซีซั่นนี้ไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่ป้อมปราการอีกต่อไป หลังจากที่เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ให้กับไบรตันหมดท่า 1-3 หยุดสถิติไม่แพ้ในบ้านมายาวนานกว่า 31 เกม ถัดมาวันนี้ก็ยังมาแพ้ทีมอย่างคริสตัลพาเลซไป 0-1 ทั้งๆที่กลางสัปดาห์ก็เพิ่งไล่ถล่มเขาไปกระจุกกระจายถึง 3-0 สิ่งสำคัญก็คือในขณะที่ผลงานเกมเหย้าออกมาแย่ ผลงานเกมเยือนก็ยังมีรอยตำหนิ จนเมื่อบวกเข้าด้วยกันแล้ว เท่ากับแมนยูแพ้ไปแล้วถึง 4 จาก 7 เกมแรกของซีซั่นนี้ และเมื่อไม่มีการันตีแต้มในบ้านอีกต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นกับแมนยูและเอริกเทนฮากหลังจากนี้ หากว่ายังไม่ดีขึ้น คงต้องบอกได้เลยว่าน่ากังวลไม่ใช่น้อย แฟนผีร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมรักกันเยอะหน่อยนะครับในช่วงนี้ และสโมสรควรไปทำบุญบ้างก็ได้นะครับ เหมือนโดนราหูอมเข้าเต็มๆเลยในช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็แย่ไปหมด นักเตะก็ขยันเจ็บคู่แข่งก็ดวงแข็งซะเหลือเกิน สู้กันต่อไปครับ พวกเราชาวปีศาจแดง สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ